อ่าเผากินข้าวแน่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 อย่าไล่แมว ยังยังยัง เก่งใหญ่แล้ว ไล่เขามั่วแล้วนะ กะเพราเอ้ย แหม ไปกินหญ้าตรงนู้นเลยไป ไม่ต้องมาไล่เขาหรอกเออ ไปตรงนู้นเลยไม่ต้องมายุ่งกับแมว เออยังมาเถียงอีก <laughs> แหม ไปไปเดินไปกินในบ้าน อ่าอ่าโอ้โหมีความสุข ไปกินหญ้าหลังบ้านลูกไปเออ แหมมีการไล่แมวไล่แมว อืม กะเพราเอ้ยมันเก่งจริงๆ น่ะน่ะน่ะไล่แมวอีก โอ้มึงนักเลงจริงนะกะเพรา นั่นแน่นักเลงจริงไล่จิกเข้าไปทั่ว อ่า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  อ่า ทุเรียนหนีเข้าไปลูกเดี๋ยวเขาไปจิกตา หนีไปเลยอ่านั่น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  โอ้โห กินหญ้าไปลูกไม่ต้องมายุ่งกับเขา อือหือ นักเลงประจำบ้าน คือกะเพรา <laughs> กาบกาบแม่ป่าบอกก่อนรักแม่ไหม รักแม่ไหม อืม รักแม่ป่ะลูกอืม หนูอย่าดื้อสิ เดี๋ยวแม่เอาอาหารให้หนูกินนะยังไงแม่ก็รักหนูนะ
เอาไปลาบไหม
รู้ไหม อืม
ไหมเอาไปลาบไหมทำเลือดแปลงไหม
อืม อืมไงแม่ก็รักหนูนะรู้ไหม
หืม ดูหน้าตาไปทำเลือดแปลงดีไหม
อืม อืม
เงยหน้าขึ้นดิเอาไปทำเลือดแปลงดีกว่า
เอ้ย <laughs> บอกสิลูกไม่หนูจะอยู่กับแม่บอกสิลูก
หืม ไหมไปทำเลือดแปลง
อยู่ก็อยู่กับแม่
ไปพะโล้ด้วยมึงต้องทำปากอย่างนั้น
อยู่กับแม่นะ แหม <laughs> ไปไปอยู่กับแม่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 
คนบ้าเลี้ยงเป็ดเป็น สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวกูจะเอาไป ทำลาบแปลงพะโล้
ไม่เอาบอกว่าหนูไม่ยอม หนูจะอยู่กับแม่บอกเด็ก หนูจะอยู่กับแม่ <laughs> อืม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกจะเป็นทางการนะครับผม วันนี้เราจะพามาดู สัตว์เลี้ยงที่บ้านแม่ออพ่อเปียก จากที่เราไม่เคยเป็นคนที่ ชอบนะไม่ไม่เคยชอบหมาชอบแมวนะ เราเคยว่าญาติพี่น้องเราเลี้ยงหมาเพื่ออะไรเลี้ยงแมวเพื่ออะไร เข้าบ้านเขาไปทีนี่ก็คือว่ากลิ่นเขาจะแรงไงกลิ่นฉี่พวกฉี่แมว หรือหมาแมวจะแรงมากแล้วบนบนบนเขาประจำแหละ แต่เราก็สรุปแล้วมันเป็นเพราะอะไรเราถึงได้กลับมาเลี้ยงพวกเขาเนี่ย
เอา
เกิดอะไรขึ้น
ก็เราสงสารไง ก็คือว่าแมวอะนะมันอยู่ใต้ท้องรถตัวน้อยๆแล้วก็เก็บมา
จะ จากไปเก็บมาตัวแรก
อ่า
ก็เลยมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ก็คือว่าจะให้เขาหาบ้านให้แต่มันหาไม่ได้ก็เลยต้องเลี้ยงเอง
เออ สรุปแล้ว
ตัวแล้วตัวเล่า
มันเป็นเพราะที่เราไปว่าเขาหรือเปล่าเราต้องกลับมาแบบว่าต้องมาเลี้ยงเองเยอะแยะป่านเนี้ย
ไม่ใช่หรอกเป็นความใจดีของเรานั่นแหละ อืมเราก็สงสารนะถ้าไม่สงสารเราก็ไม่เลี้ยงหรอกเนี่ยเนี่ย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ช่วยดูกันให้จบทีนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผม
ตัง ตัง
สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วเราเนี่ย ฮะห้าปีแล้วใช่ไหม อืม เป็นยายเขาแล้วใช่เปล่า
อ่าคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่นั่นนั่นคิดอะไรอยู่นั่น เขารู้นะเขาเลยวิ่งหนีเห็นไหมล่ะ แหมทำเก่งเก่งโอ้ย กระพือปีกใหญ่เลย
มันเบอร์เกิน
<laughs>
มีอยู่เตียนเดียวแล้วกัดหมากัดแมวพวกเนี้ย อันนี้ตังค์ครับพ่อ
อ่าอ่าอ่า เอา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  พี่เปียเปิดประตูให้แมวหน่อย แมวมันจะเข้าบ้านเปิดประตูให้มันหน่อย โอ้ยดูดูมันดูมันมันไล่เป็ดเอ้เป็ดไล่แมวแมว
นักเลงพอนะมึงอ่ะ
เออ ร้ายมากเขาอ้วนตัวเบ้อเร่อ กะเพราอย่าไล่แมวนะเราเป็นพี่น้องกันนะ อยู่บ้านเดียวกันต้องรักกันเข้าใจไหม ถึงเราจะไม่เหมือนกันแต่เราก็รักกันได้เข้าใจไหม โอ้ไม่รู้เรื่องเลย อ่ะอ่ะอ่ะเพื่อนกันเพื่อนกัน อือหือ เพื่อนกันเพื่อนกันอ่ะวิ่งหนีนะอ่ะเพื่อนกันอันนี้เร็ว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  <laughs> โอ้ยไล่เขาหมดเลยนักเลงจริงเลย <laughs> ร้ายจริงๆเลยกะเพราเนี่ย เร็ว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 วิ่งหนีวิ่งหนีอ่า อย่างไวครับ ทัน
ลักกี้ ลักกี้ มันนี่ทำอะไรลูกหืม ออกไปข้างนอกไปออกไปข้างนอกก่อนไปไปออกไปข้างนอกก่อนลูกไปเดี๋ยวค่อยเข้ามานะเออ ฉลาดจัง ไม่ต้องเข้ามานะเดี๋ยวพ่อเรียกค่อยเข้ามานะลูกนะ ยังยังไม่เรียกเลยเข้ามาทำไมออกไปข้างนอกก่อน ลักกี้เนี่ยออกไปข้างนอก พอบอกออกไปข้างนอกไงเออ ออกไป เออฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมเออเก่งมากลูกเก่งไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามาเพราะยังไม่เรียก รอก่อนนะ อ้าว อ้าวมองมองกล้องอีกอ่ะทะเลาะอะไรกันเล่นอะไรกันฮะ เนี่ยมองรู้จักมองเออรู้จักมอง อืมเอาจอมโซนจอมโซน นี่นู่น นี่ แมว ไอ้นี่ก็หมา เออ บ้านคนหรือสวนสัตว์ก็ไม่รู้เนี่ยนี่ยังไม่ครบนะเดี๋ยวจะไล่ให้ดูให้ครบว่ามีแมวกี่ตัวมีหมากี่ตัวนู่นโผล่มาอีกตัวหนึ่งละ มันยึดแล้วบ้านนี้มันยึดหมดแล้วไปไปกันออกไปข้างนอกก่อน ยายทำอะไรอ่ะ ยายทำอะไร
ไม่ใช่ยาย
ก็รู้แล้วทำอะไร
แม่ออเปลี่ยนน้ำให้เป็ด
เหรอ อ่างน้ำเป็ดตัวเดียวนี่นะ
ใช่
แล้วตอนนี้มีกี่สัตว์อ่ะที่บ้านอ่ะ
หลายสัตว์อยู่
มี
สัตว์หมา
เป็ดกี่ตัว
<laughs> หมามีสองตัว
แมว
แมวมีสิบตัว
เป็ดหนึ่งตัว
เป็ดมีตัวเดียว
เออตายแล้วสวนสัตว์ย่อยๆเลยมามึงนะ
สวนสัตว์ดุสิต
จากคนที่ไม่เคยชอบหมาชอบแมวจากคนที่เคยบ่นเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวทำไมต้องมาเลี้ยงเองเป็นเพราะอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันใครที่เริ่มตาเปียกนี่แหละ
หืม โอ้ แล้วจะเลี้ยงอีกเยอะไหมเนี่ย
ไม่เหลือพอแล้ว
เอาจระเข้มาบ้างไหม
ไม่เอา
ห่านเหิน
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
นกมีไหมนก
นกไม่มี พอแล้วแค่นี้ก็
เอามาหน่อยนะ
เต็ม เต็มบ้านแล้วครับ
ไก่ต๊อกไก่งวงอะไรไม่ครบ
ไม่เอาพอแล้วแค่นี้ก็เต็มบ้านแล้วค่ะ นี่รดต้นไม้พร้อมเลย อืมเปลี่ยนน้ำเป็ดเรียบร้อย เปลี่ยนน้ำมาเสร็จแล้วนะคะคุณเป็ดขา
ไหนเป็ดอยู่ไหน
เนี่ย คุณเป็ดขาเรียบร้อยนะคะ
แล้วมันเล่นน้ำมั้งวันนี้น่ๆเล่นละเริ่มเล่นละ
น่าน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 
เจอน้ำสะอาดเข้าไปเริ่มเล่นละน่าน่า
น่าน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 เห็นไหมล่ะ ชื่นใจชื่นใจ อ่าเล่นได้เลยลูก แม่เติมน้ำให้เต็มประดาเลยเนี่ย
ไม่อ๋อ
อะไรเนี่ย
ไปล้างมันทำไม
โอ้ยขี้นกทั้งนั้นเลย
เออ ล้างไปก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็เปื้อนอีก
อ้าวก็ยังดีป่ะเดี๋ยวมันไม่ออก
เออ ล้างแล้วก็เปื้อนเปื้อนแล้วก็ล้างอย่าไปล้างมันเลยรถน่ะ
ล้างสิ
ใช้ใช้ไปเถอะไม่ต้องไปล้างมัน
ต้องล้าง จะได้สะอาดสะอาด
ไหนล้างกี่คันแล้วเนี่ย
สามพันแล้วไงข้างนอกสองพัน
เหรอ ตายละแล้วคนขับกี่คนละรถสามคันเนี่ย
สองคน
เหรอ ไหนว่าข้างนอกมีรถโอ้หนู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  ทีหลังไม่ต้องไปล้างนะรถน่ะจำไว้เลยเชื่อพ่อ
ไม่เชื่อ
เพราะว่าเราล้างไปมันก็เปื้อนอยู่ดี
เปื้อนก็เปื้อนไปสิ
ใช่ไหมปล่อยมันเปื้อนไปเถอะ
บ้าเหรอ
เออจะไปล้างมันเปลืองน้ำเปลืองท่าเปล่าๆเสียแรงงาน
ไม่
ว่าไง
แรงเยอะ
หันหน้าหันตามมาคุยกันเลยนะเราเนี่ย
แรงเยอะ
เหรอ โอ้ยยายเอ้ย
บอกว่าไม่ได้ยาย
ขยันไม่เข้าเรื่องครับเรา
แม่ออแม่ออเดี๋ยวจะโดน จำไม่ได้ไง เรียกซิแม่ออ
ยายแล้วอ๋อ
แม่ออ
ยอมรับสภาพหน่อยเถอะ ยอมรับสภาพหน่อยเถอะ
ไม่ เขาบอกว่าแม่ออแม่ออชื่ออีนี่นี่
ดูเมื่อกี้แม่ออยังล้างรถอยู่เลย ตอนเนี้ยพอตกเย็นมาหน่อย ฝนตกเห็นไหมเนี่ยฝนตกแรงมากดูลมพัดลมพัดลมปลิวมากเลย ลมแรงด้วยเนี่ย เออก็บอกแล้วแม่ออจะไปล้างรถดูต้นมะม่วงนะครับดูต้นมะม่วงนี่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 ดูฝนปลิว บอกแล้วจะไปล้างรถใช่ไหมแม่ออล้างรถเสร็จ ฝนตกทันทีเลยนี่นี่ดูต้นมะม่วงครับดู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 ต้นมะยมเรานี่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  เห็นไหม เนี่ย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 เห็นไหม เอ้ยเนี่ยเนี่ยโอ้ฝนตกแรงมากเลยครับผม ทั้งลมอะไรก็แรงนะ นี่ครับนี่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  ฟังเสียงนะฟังเสียงไอ้ฝนกระทบหลังคา นี่ครับตอนนี้ผมเราจะกินข้าวเนาะเนี่ย ดูเด้ ไอ้ตัวนี้อายุมากแล้วแปดปี อาจจะอยู่ได้ไม่นานเนาะ แล้วเนี่ยเห็นไหมละตัวแต่ละตัวมา อ้อมล้อมอยู่ตรงนี้ โอ้ชีวิตกู ต้องกินข้าว กินแกง สรุปแล้วกินขนพวกมึงด้วยไหมเนี่ยเพราะขนพวกมึงมันหล่นกันเหลือเกิน นะ จากคนที่เคยเกลียดสัตว์ไม่เคยรักสัตว์ทำไมบ้านนี้ต้องมาเลี้ยงสัตว์เยอะขนาดนี้ แล้วขนก็ปลิวเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย ขอร้องเถิดญาติพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทั้งหลายพยายามอย่าเลี้ยงเขาเลย ถ้าเลี้ยงได้นะเรารักอ่ะแต่ก็ อยู่ในขอบเขตเนาะ แต่พูดไปเดี๋ยวก็จะดราม่าเนาะ เนี่ยเห็นไหมเขานอนด้วยกันเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไม่ทะเลาะกันด้วยเห็นไหม เฮ้อ เคยด่าแต่ชาวบ้านเขาเคยว่าแต่ชาวบ้านเขา แต่ตัวเองต้องมา เลี้ยงหมาสองตัว เป็ดหนึ่งตัว แมวสิบตัว เลี้ยงเพื่ออะไรน่ะ จากเคยว่าเคยด่าเขา เคยรังเกียจเข้าบ้านเขาก็มีแต่กลิ่นเหม็นกลิ่นเยี่ยวหมาเยี่ยวแมว ทุกวันเนี่ยเป็นไงบ้านเราไม่ต่างจากเขาแล้วว่า มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย เนี่ยมาหวัดดีพ่ออะไรลูกจะกินอะไรฮะ จะหวัดดีพ่อเพื่ออะไร เห็นไหม ไม่ต้องมากราบไม่ต้องหวัดดีวันนั้นลูกกินอะไรบอกพ่อสิดูดิดูดินอน อืมหืม จะกินอะไรกันอ่ะฮะ แล้วกินมันนี่กินอะไรลูก หืม หืม เอาไหมกินปลาไหมลูก ปลาเผาเนี่ย อ่า ไม่เอาแล้วพ่อไม่ให้กินละไปไปออกนอกก่อนไปไปไปออกไปข้างหลังเลยไปไปไปเออ เดี๋ยวค่อยเข้ามากินลูกเดี๋ยวพ่อให้กินแป๊บเดียว เราพ่อกินข้าวก่อน ได้ยินไหมล่ะเก้ มันนี่ มันนี่ดิ จากกูแม่คนเกลียดหมาต้องมารักพวกมึงเหรอเนี่ย ไปไปข้างนอกก่อน มันนี่ลักเก้ออกไปได้ยินไหม มันนี่ไป เออ กู พ่อไม่ใช่คนใจดีปะนะนะออกไป ไม่ฟังออกไปเออ เออ จากคนที่ไม่เคยชอบหมาชอบแมวกูต้องมาเลี้ยงพวกมึงเนี่ย สรุปตรงนี้เกือบยี่สิบตัวแล้วอะ เออเวรกรรมอะไรกูวะเนี่ย เคยด่าคนคนอื่นไว้เยอะแล้วมั้งเนี่ย นี่ เบิ่งเด้อญาติพี่น้องเบิ่งเด้อเนี่ยหมาสองตัว แมวสองตัวนอนอยู่นี่ แมว บ่ทันว่าครบยี่สิบตัวเด้ อยู่ในห้องอีกแปดตัวบ่ทันออกมาเนี่ยโอ้แต่ก็ออกมา ออกมาแล้วตัวหนึ่งเนี่ยอยู่นี่เนี่ย ไอ้ตัวนี้เป็นยายละไอ้ตัวนี้แก้เลี้ยงตัวแรกเนาะ เห็นไหมดีเด้หมากับแมวบ่กัดกัน ญาติพี่น้องเอ๋ย นี่ดูเด็กดูเด็กมานอน มานอนด้วยกัน เอ้ย ทำไมชีวิตผมต้องเป็นแบบนี้วะต้องมาเรียกพวกมันนะ ไหน ดูนะมานอนนอนด้วยกันกินด้วยกัน รักกัน แต่เป็ดผมเนี่ยเก่งที่สุด ไม่ว่าหมาว่าแมวเนี่ยกลัวเป็ดเป็ดไล่กัดไล่กัดทั้งหมาทั้งแมวหมดแหละเดี๋ยว พรุ่งนี้ จะให้ดูว่าเออ ตัวเป็ดไล่กัดแมวยังไงนะเอเอไม่ใช่ไล่กัดแมว ไล่กัดหมา แล้วหมาก็วิ่งหนีโอเคเดี๋ยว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 พรุ่งนี้ให้ดูเนาะ เนี่ยดูครับ ถ้าเป็ดในบ้านอื่นเขาอาจจะยอมรับไม่ได้นะเนี่ยดูหมา นะดูหมาดูแมวด้วยเนี่ยนะนี่สองตัว เห็นไหม
เอาอะไรลูก
เห็นไหมมันนอนอยู่กับไอ้ไอ้ไอ้
ได้
ไอ้ข้างหมาแมวเนี่ยมันเป็นเพื่อนกันอย่างดีเลย
นะ
จะซนจะเอาอะไรเนี่ยฮะ ไม่ต้องเลยหยุดเลย ลงไป นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวที่สามแล้วเนี่ยตัวที่สี่เข้าไปละ
นี่เนาะพี่น้อง
เออ
ก็มาฮอดแล้ว
นอนนิ่งๆไม่ต้องเอาอะไรนะรู้ไหม
แซ่บที่ไก่กว่าพัทยา ทุกคน
อย่ามาเอาตอนเผลอล่ะ
มีบ่อนให้นั่ง
อืม รับเขี้ยวเล็บเหรอเนี่ยตัวเนี้ยสองข้อแล้วนะที่ออกลูกมาเนี่ย หืม ไหนขอดูหน่อย เราออกลูกสองคอกมาสิบตัวแล้วนะ เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะลูกนะ เนี่ยเดี๋ยวให้นมลูกเที่ยวนี้หมดจะไปทำหมันแล้วนะพอแล้วนะ เลี้ยงไม่ไหวแล้วรู้เปล่า นะ มองเด้ จะหนีไปไหน หืม